สวัสดีครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมเวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันง่ายๆเป็นขั้นเป็นตอนกันเลย อย่างแรกเลยก็คือ การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้มีขนาดใหญ่มาก และเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แต่ส่วนใหญ่จะเคลื่อนที่ช้ามากๆจนเราไม่รู้สึก แต่บางครั้งแผ่นเปลือกโลกเหล่านี้ก็จะไปติดกันตามรอยเลื่อนหรือรอยแตกบนพื้นผิวโลก ทีนี้พอแผ่นเปลือกโลกมันพยายามจะเคลื่อนที่ แต่ว่ามันติดอยู่พลังงานก็จะเริ่มสะสมไปเรื่อยๆตามรอยเลื่อนลองนึกภาพเหมือนเรา ดึงหนังยางดูยิ่งเราดึงมากเท่าไหร่ พลังงานก็จะยิ่งสะสมมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุด พลังงานที่สะสมไว้ ก็จะถึงจุดที่มันรับไม่ไหวแล้ว ก็ปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วนั่นแหละ คือตอนที่รอยเลื่อนมันขยับตัวแล้ว พลังงานทั้งหมดที่อัดแน่นอยู่ก็ถูกปลดปล่อยออกมา ทีเดียวนี่แหละ ที่เราเรียกว่าแผ่นดินไหว การปลดปล่อยพลังงานนี้ จะส่งคลื่นแผ่นดินไหวกระจายไปทั่วโลก คลื่นพวกนี้แหละ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าพื้นดินสั่นไหว คลื่นจะเดินทางจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นจุดบนพื้นผิวโลกที่อยู่เหนือรอยเลื่อนที่ขยับตัวพอดี แล้วก็กระจายออกไปรอบๆสุดท้าย ก็คือผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งต่างๆ หลังเกิดแผ่นดินไหว เราจะรู้สึกว่าพื้นดินสั่นไหว อาคารต่างๆ อาจจะโยกหรือถึงขั้นพังทลายลงมาได้เลย และที่น่าสราก็คืออาจมีผู้เสียชีวิตและความเสียหายมากมาย แต่การที่เราเข้าใจขั้นตอนการเกิดแผ่นดินไหว จะช่วยให้เราเตรียมตัวรับมือได้ดีขึ้น และสามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหว เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่ได้ยินข่าวแผ่นดินไหว ก็จะรู้แล้วว่าข้างใต้เท้าของเรามันเกิดอะไรขึ้น ขอให้ทุกคนปลอดภัยและสนใจรู้ต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ